ครับ สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเชษสิพาพี่น้องมาแกะ เป็นหม้อคล้ายๆหม้อหุงข้าวครับ ครับ สั่งมาก็สั่งในราคาเหล็กมานะครับ บ่าวเชษไปซื้ออยู่ 7 บาทนะครับ ซื้อตามบ้าน 1 กิโลครึ่งครับ แกะน็อตท้ายด้วยนะครับเด้อ ครับ ครับ น็อตท้าย ครับ ข้างนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟนี่ออกให้หมดเลย แน่นมาก แน่นครับ เอากัน สนิมครับ หัวหลุยกัน ครับ หนึ่งตัว ครับ นะครับ แล้วก็ ใช้กรรไกรตัดเลยครับความเร็ว จะได้มาอย่างนี้ ตัวครับ ออกแล้วครับ โอเคครับ ต้องงัดอย่างนี้ ครับ อันนี้สนิมกิน ที่ใส่ก็ให้แตกเลยนะครับ เรียบร้อย ก็จะได้โล่ตูด อันนี้ก็ออกฝั่งนี้นะครับเนี่ย โอเค เรียบร้อย ครับ มาชั่งเบิ่งครับบาด ได้เท่าไหร่กัน ได้เหล็ก ตัดออกไป สายไฟรวมเลยนะครับ เหล็กทั้งหมด 9 ขีด แล้วก็โล่ โล่ตูดครับ 6 ขีด สายไฟรวม ครึ่งขีดครับ นี่จะเป็นโล่บาง เป็นโล่บางให้ขึ้นนิดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปเช็ครวมให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับ บ่าวเชษฐ์ได้คำนวณราคามาแล้วครับ ถ้าเฮาไปขาย ขายเลยครับ แบบไม่แกะ เขาก็จะสั่งเป็นเหล็กให้นะครับเด้อ สั่งเป็นเหล็กก็จะได้ 1.5 โลคูณ 12.50 ก็ได้ 18 บาทจุด 75 ครับ ถ้าสมมติว่าเฮามาแกะนะครับเด้อ เราก็จะได้โลตูด 0.6 คูณ 33 ได้ 19.8 ได้เหล็ก 0.9 คูณ 12.50 ได้ 11.25 ครับ สายไฟได้บาท 25 ตังค์ รวมก็สิได้ 32 บาท จะได้กำไรกว่ากันนะครับเด้อ